ยาย
จ้า
ยายชื่ออะไรครับตาชื่ออะไรครับ
อยู่นายบุญมี
นะตามีกับยาย
ยายเจริญสุข
วันนี้มาขายขายปุ๋ยเนี่ย
มาขายฝุ่นโอ้โอ้
ขายฝุ่นคำว่าฝุ่นนี่แปลว่าอะไรกับฝุ่น <laughs> ขี้งัว
ก็ฝุ่น งัวปุ๋ยน่ะปุ๋ยปุ๋ยคอก
ถ้าผมผมจะซื้อเรื่องขายยังไงครับเนี่ย
ถ้ามาเอาเองก็ขายให้ราคาเดียวกันนี่แหละถ้าจะมาเอานะ
มาเอาใส่กระสอบไปคอยเนี่ย
จ้ามีแต่กระสอบไปให้
แล้วเราใส่เองหรือว่า
แต่ว่าต้องเอากระสอบมาส่งคืนนะ
อ๋อ กระสอบเท่าไหรครับ
ยายขาย สี่ถุงร้อย
สี่ถุงร้อย
จ้า
ยี่สิบห้าบาทใส่ไปคอย
สถานเอา สถานมันจะเอาเองถ้าเจ้าถุงไปได้ก็ขอถุงละสามสิบ
อ๋อแต่ว่าใส่ไปคอยให้
จ้าใส่ไปให้ก็ได้ไม่เป็นไอ
อ๋อ อ๋อสนใจก็มาซื้อมาหาครับ
จ้า
อยู่บ้านน้ำม่วงเนาะ
จ้า
ตำบลใหม่อำเภอโนนสูงโคราชนะครับวันนี้เป็นที่ยี่สิบสามเมษายนขอเบอร์โทรศัพท์ยายดาเผื่อมีคนมาขอซื้อครับ
จ้า
ลง YouTube ให้เผลอๆเนี่ยเขาก็
ของยาย ศูนย์หกสี่เก้าห้าหนึ่งสองสามสองเจ็ด
อยู่กับยายอะไรยาย
ยายเจริญสุขขอใหญ่กลาง
อ่า ขอยาย ยายเจริญสุข
จ้า
ยายเจริญ
จ้า
ชื่อเจริญสุข
จ้า
ขอใหญ่กลาง
จ้า
อ่าโอเคครับสนใจก็มาซื้อมาหากระสอบละยี่ห้าหรือสามสิบ
สามสิบ
อ่า
บอกสามสิบ
โอเค <laughs> ตั้งยี่ห้าสามสิบ
อันอันอันนี้ไม่ยิบหาคือคนกันเองนี่
อ๋อโอเคผ่านสามสิบบาทเนาะ
ที่ให้กันนี่ จ้า
เอามาขายให้พระเนาะวันนี้เนาะ
จ้า
โอเคครับวันนี้ก็อยู่โคกหนองนาโมเดลของพระประจวบครับวันนี้ก็ขอบคุณป่าเจริญสุขครับครับ
จ้า